ที่ผ่านมารายการ 5 เช้าข่าวใหญ่ ได้รับเชิญร่วมกิจกรรม และเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนการจัดงาน คอนเสิร์ตลีลาศการกุศลครั้งที่ 1 ณ หอประชุมกองทัพอากาศการตรัสดอนเมือง กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นโดยสมาคมผู้ปกครองและแพทย์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒร่วมกับชมรมนักร้องนักดนตรีไทยสากลสมัครเล่น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อหารายได้หลักหลังจากหักค่าใช้จ่าย จัดจำหน่ายบัตรคอนเสิร์ตการกุศลทั้งหมด เข้าสมทบทุนสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมการเรียนการสอน ตลอดจนปรับปรุงหอพักให้กับนิสิตแพทย์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างผู้ปกครองตลอดจนแพทย์ศิษย์เก่าและครอบครัว ภายในงานนิสิตแพทย์ โชว์การขับร้องเพลงประสานเสียง และผู้มาร่วมงานให้ความสนใจกับการเต้นลีลาศกันอย่างเพลิดเพลิน และนักร้องอันทรงเกียรติร่วมขับร้องเพลงให้ได้รับฟังกันในงานอีกด้วย
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานคอนเสิร์ตและลีลาศการกุศลในครั้งนี้นะครับ ทางสมาคมผู้ปกครองและแพทย์มสวจัดขึ้นมาเพื่อที่จะหาทุนเพื่อสมทบทุนเป็นทุนการศึกษาให้กับนิสิตแพทย์ที่ขาดแคลน
สมาคมผู้ปกครองและแพทย์มสวนะครับได้ร่วมกันทำงานและทำสิ่งดีๆได้แก่กิจการนิสิตแล้วก็ให้ทุนสำหรับนิสิตส่งเสริมทุกๆอย่างทำให้คุณภาพนิสิตได้ดีขึ้นคณะแพทยศาสตร์จะสถาปนาครบ 30 ปีในปีหน้าเชิญชวนทุกๆท่านมาร่วมดูแลผู้ป่วยร่วมกันของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0816475637